สวัสดีครับ ผมวิรัตเจริญวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคือรากฐานการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เป็นหน่วยการปกครองที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เปรียบเสมือนเป็นสถาบันการเมืองการปกครองให้แก่ประชาชน ทำให้เกิดความรู้สึกว่าตนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด มีส่วนได้ส่วนเสียในการปกครอง เกิดความรู้สึกรับผิดชอบและหวงแหนต่อประโยชน์ของท้องถิ่นที่ตนอาศัย ขณะที่หน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับก็ต้องสามารถเข้าถึงสิ่งที่ประชาชนต้องการ หรือรับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในเขตการปกครองนั้นได้โดยตรงนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อสนองความต้องการของประชาชน หรือเข้าไปแก้ไขปัญหาของประชาชนในท้องถิ่นนั้นได้เป็นอย่างดี สำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆ เข้าไปเลือกผู้แทนของตน เพื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารหรือดูแลท้องถิ่น จะเป็นโอกาสให้ประชาชนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยใช้ดุลพินิจในการเลือกผู้แทนที่ตนเห็นว่าเหมาะสม ขณะที่ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถในการบริหารงานตามที่ประชาชนให้ความไว้วางใจ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะต้องพร้อมใจกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อย่าลืมนะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ขอบคุณครับ